สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะครับทำไมเปิดมาเป็น รูปหมาน้อยกำลัง ทำอะไรอยู่เนี่ย แลบลิ้นแหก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  คือ ผมก็ทำภารกิจย่อยไปเรื่อยๆอะครับใน เกม Metal Gear Solid มันจะมีภาค 5 เนี่ยนะมันจะมีภารกิจหลักภารกิจย่อยไอภารกิจหลักเนี่ยผม cast ให้ดูทุกตอนอยู่แล้วแต่ภารกิจย่อยผมคงไม่ได้ cast ให้ดูเท่าไหร่เพราะมันเป็นแบบว่าเหมือนมานั่งเล่น เก็บ ทหารเก็บอะไรที่มันไม่มีในเรื่องอะครับทีนี้ผมก็บังเอิญมาเจอกับเจ้าหมาตัวน้อยนี่ซึ่งออกสลอตบอกว่า จะเก็บมาก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ cast ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ผม กำลังจะเก็บมันไปกลับบ้านนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยท่านผู้ชมเคยดู trailer อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า ไม่ spoil ดีกว่า <laughs> ไม่ spoil ดีกว่านะครับแต่ว่ามันน่ารักดีนะครับก็มันเป็นอิสระที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถจะเก็บมันไปก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมก็ให้ดูนะครับว่า ผมเจอมันบริเวณไหนเผื่อท่านผู้ชมเล่นเองนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเจอมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละในช่วงกลางคืนนะไม่รู้ว่าช่วงกลางวันจะเจอหรือเปล่าทีนี้ ผมตัดมาที่ ผมทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับแล้วอยู่ๆออกสลอตก็บอกว่า Snake เนี่ยควรจะพักบ้างนะครับทำภารกิจต่อนานๆเนี่ยไม่ดีนะครับควรจะกลับมาที่ฐานบ้างแล้วเขาก็บังคับให้ Snake เนี่ยกลับไปที่ฐานเฉยเลยนะครับแล้วเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้นครับ
Dee Dee, come back!
Mitch.
Here's the dog you brought back. Bit of a troublemaker. Not sure about the breed, though.
He'll get bigger?
Uh-huh. Like this. You know, I can look after him. He's still a pup, so he doesn't listen. I have a feeling someday he'll be useful. I suspect you've discovered a real diamond in the rough. With a little polish, I'd say we got a true diamond dog on our hands.
DD, right? Ocelot raising hounds. Fine.
Come on, Dee Dee.